คุณผู้ชมครับคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาหรือว่าแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์กลับมาติดเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วก็ได้รับความสนใจจากคนไทยทั้งประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากที่อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ได้ออกมาเปิดประเด็นเป็นหลักฐานใหม่ว่าบาดแผลของแตงโมนิดามันเกิดขึ้นบนบกมันไม่ได้เกิดขึ้นในน้ำครับขณะเดียวกันครับทางด้านของพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎครับผู้เป็นพยานปากสำคัญในเรื่องนี้ก็ออกมาโพสต์ข้อความนะครับว่าอาจารย์ปานเทพเนี่ยพักเบรก1สัปดาห์เพราะนายตำรวจชั้นนายพลขอเอาไว้แต่ศัลยแพทย์ไม่พักนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ยิ่งต้องเข้มข้นลงข้อมูลเยอะหน่อยเพราะรู้สึกว่าสัปดาห์หน้ามีลานจอดรถเปิดใหม่ตอบสนองลูกทัวร์ที่สนใจทริปนี้มา2ปีแล้วซึ่งต่อมาครับทางด้านของนายแพทย์ธวัชชัยยังโพสต์เป็นปริศนาอีกนะครับว่าโคลนใบไม้คราบผงสีดำไดอะตอมรูปทรงกระบอกซึ่งก็มีคนมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าการตรวจไดอะตอมเป็นหลักฐานสำคัญในทางนิติวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะกรณีที่ศพเนี่ยที่คาดว่าจมน้ำตายเนื่องจากสามารถบ่งบอกได้ว่าการจมน้ำเกิดขึ้นก่อนหรือหลังเสียชีวิตแหล่งน้ำใดและหรือมีการเคลื่อนย้ายศพหรือไม่ดังนี้การตรวจไดอะตอมในกรณีจมน้ำตายการจมน้ำขณะมีชีวิตหากผู้ที่เสียชีวิตจมน้ำขณะยังมีชีวิตจะเกิดการหายใจเข้าและดูดน้ำเข้าสู่ปอดและกระแสเลือดไดอะตอมซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในน้ำจะเข้าสู่กระแสเลือดผ่านทางถุงลมในปอดจากนั้นไดอะตอมจะกระจายไปยังอวัยวะต่างๆเช่นตับไตม้ามและไขกระดูกการพบไดอะตอมในไขกระดูกถือว่าเป็นข้อบ่งชี้ที่สำคัญว่าบุคคลนั้นยังมีชีวิตขณะจมน้ำเนื่องจากต้องอาศัยการไหลเวียนของเลือดส่วนการจมน้ำหลังเสียชีวิตหากศพถูกโยนลงน้ำหลังเสียชีวิตจะไม่พบไดอะตอมในกระแสเลือดหรืออวัยวะภายในเพราะไม่มีการหายใจหรือการไหลเวียนโลหิตอาจพบไดอะตอมเฉพาะในช่องปากหลอดลมหรือหลอดอาหารเนื่องจากเป็นการปนเปื้อนจากภายนอกเมื่อถามว่าทำไมต้องตรวจไดอะตอมชนิดรูปทรงบอกอะไรเราไดอะตอมมีลักษณะเฉพาะรูปทรงที่แตกต่างกันสามารถระบุแหล่งน้ำได้เนื่องจากสายพันธุ์ไดอะตอมในแต่ละแหล่งน้ำมีความแตกต่างกันการตรวจไดอะตอมจึงช่วยระบุแหล่งน้ำที่ศพจมน้ำได้ซึ่งมีประโยชน์ในคดีอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายศพส่วนข้อสังเกตเพิ่มเติมการตรวจไดอะตอมเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญใช้เทคนิคการตรวจสอบภายใต้กล้องจุลทรรศน์หรือการสกัดไดอะตอมจากไขกระดูกด้วยวิธีทางเคมีการวิเคราะห์ไดอะตอมจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการชันสูตรพลิกศพและการสืบสวนคดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับการจมน้ำซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าแล้วมีการเก็บหลักฐานไดอะตอมในร่างของน้องแตงโมไว้หรือไม่ซึ่งคนที่มาอธิบายไว้ข้างต้นก็บอกว่าต้องดูผลรายงานจากนิติเวชครับแต่คาดว่ามีครับเพราะอาจารย์ระบุว่าชนิดทรงกระบอกโดยปกติตรวจไดอะตอมจะไม่ใช่ขั้นตอนมาตรฐานที่ต้องทำในทุกกรณีของการจมน้ำตาย แต่จะถูกใช้เฉพาะในกรณีที่มีข้อสงสัยทางนิติวิทยาศาสตร์เช่น 1. หากสงสัยว่าผู้เสียชีวิตถูกฆ่าแล้วโยนศพลงน้ำการตรวจไดอะตอมช่วยแยกแยะระหว่างการจมน้ำก่อนหรือหลังเสียชีวิต 2. กรณีที่ไม่ทราบสถานที่เสียชีวิตแน่ชัดหากศพถูกเคลื่อนย้ายการตรวจสายพันธุ์ไดอะตอมในอวัยวะสามารถบ่งบอกแหล่งน้ำต้นทางได้ 3. กรณีที่สาเหตุการเสียชีวิตไม่ชัดเจนหากการชันสูตรปกติไม่สามารถยืนยันได้ว่าจมน้ำเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอาจต้องใช้การตรวจไดอะตอมเพื่อยืนยันการจมน้ำที่เกิดขึ้นขณะยังมีชีวิตขณะเดียวกันครับเรื่องนี้นะครับเหมือนว่าหลายคนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากทั้งประชาชนบุคคลทั่วไปรวมไปถึงคนในวงการบันเทิงนะครับอย่างล่าสุดเลยครับต้อมณหทัยพิจิตรานักแสดงสาวรุ่นใหญ่ครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าส่วนตัวมีความรู้สึกว่าแตงโมเนี่ยพยายามที่จะทวงความยุติธรรมคนใกล้ตัวเนี่ยน่ากลัวที่สุดการโดนทำร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่มันมักจะเกิดจากคนใกล้ตัวเราส่วนตัวเนี่ยมีสโลแกนนะครับว่าเรือส่วนตัวน่ากลัวที่สุดที่ผ่านมาได้ดูข่าวน้องแตงโมรู้สึกสะเทือนใจว่าทำไมโลกนี้โหดร้ายกับน้องซะเหลือเกินผ่านมา2 ปีแต่เรื่องของน้องก็ยังอยู่ในความทรงจำของคนไทยที่มันลืมไม่ลงมีแนวโน้มว่าคดีนี้อาจจะถูกรื้อขึ้นมาก็ได้พร้อมยังบอกอีกว่าถ้าคนเป็นแม่ที่ดีเงินไม่สามารถซื้อความเป็นแม่ได้ถ้าลูกของเรายิ่งจากโลกนี้ไปอย่างทรมานเงินกี่ร้อยล้านก็ซื้อความเจ็บปวดและศักดิ์ศรีของลูกเราไม่ได้คนเป็นแม่ที่ดีต้องคิดแบบนี้
โมพยายามจะทวงความยุติธรรมรู้สึกปะใครมีความรู้สึกเหมือนแม่มั้งคนใกล้ตัวน่ากลัวที่สุดการโดนทำร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่มันมักจะเกิดจากคนใกล้ตัวเรามันจะมีอีกสโลแกนหนึ่งที่แม่รู้สึกว่าเรือส่วนตัวน่ากลัวที่สุดแม่นอนไม่หลับเลยอะดูข่าวแตงโมมากๆทั้งสงสารน้องมากนะคือแม่เห็นน้องมาตั้งแต่19นะแตงโมนี่มาเล่นละครเรื่องแรกกับแม่นะก็ยิ่งรู้สึกเศร้าใจรู้สึกสะเทือนใจ ว่าโลกนี้ทำไมมันช่างโหดร้ายกับน้องเหลือเกินนะมันผ่านมา2 ปีเนาะ แต่เรื่องนี้อยู่ในความทรงจำของทุกคนที่มันลืมไม่ลงมีแนวโน้มว่าจะลื้อคดีได้คืออย่างน้องแตงโมเนี่ยก็เป็นคนมีชื่อเสียงกำลังจะมีชีวิตที่ดี และเรารู้สึกว่าน้องมาถูกกระทำแบบนี้แล้วก็เรื่องเงียบแล้วก็จบคดีกันง่ายมากที่เกิดขึ้นนั้นมันมีความผิดปกติมีความผิดวิสัยที่ถ้าไปกับเพื่อนโดยนิสัยส่วนตัวเราเวลาลงเรือเราแต่งตัวไงถ้าเป็นแม่แม่แต่งงั้นนะตามสบายรองเท้าผ้าใบหรือบางทีเกงขาสั้นด้วยซ้ำมันจะไม่แต่งตัวสวยขนาดนั้นหรอกข้างในจะไม่ใส่ bodysuit ช่วงนั้นอ่ะมันเป็นไปได้ว่าจะทำคอนเทนต์การถ่ายแบบที่เขาบอกว่าอะไรนะโดนใบพัดเรือเหรอเราลองไปซื้อขาหมูมาขาหนึ่งนะจำลองนะปกติเนี่ยถ้าโดนใบพัดเรือนะคะบาดแผลมันน่าจะเป็นแบบฟันเฟืองของเรือมันใหญ่มากมันน่าจะเละมีหน่วยงานที่ไม่รู้เล ย เขาโดนใบพัดเรือ แม่หวังว่าจะเป็นหน่วยงานที่อย่าง CIB อยากจะให้รับทำคดี เพื่อช่วยเหลือเอาความยุติธรรมกลับมาช่วยเหลือประชาชนทุกคน มันเป็นสังคมที่มันน่ากลัว ถ้าเรายังมีอะไรแบบนี้อยู่ในสังคม ปล่อยให้คนโหดร้ายลอยนวลต่อไปสังคมลูกหลานเราจะอยู่กันยังไง มันอยู่ไม่ได้ ถ้าประเทศเป็นแบบนี้ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ปานเทพคุณลุงสนธิทนายโคนันอยากให้ท่านทั้งสามรวมทีมกันนะคะ แล้วก็พวกเราชาวโซเชียลช่วยน้องรื้อคดีแตงโม แล้วก็คนที่รับจบคดีก็ไม่ต้องเข้ามานะ ถ้าคนเป็นแม่นะคะ เป็นแม่ที่ดีนะคะลูก เงินไม่สามารถซื้อความเป็นแม่ได้ ถ้าลูกเรายิ่งไปจากโลกนี้ไปแบบทรมาน จะเงินกี่ร้อยล้านก็ซื้อความเจ็บปวดและศักดิ์ศรีของลูกเราไม่ได้ แม่จะบอกว่าคนเป็นแม่ที่ดีเขาต้องคิดอย่างนี้